สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับรักข้ามโขงคลิปนี้ หนุ่มไทยไผที่จีบสาวลาวกะ คิดเบิ่งให้ดีนะครับช่วงนี้นะครับนะ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็ได้คุยกับ เอฟ ซี ฝั่งสปปนะครับนะในสะหวันนะเขต เพิ่นว่าบางหมู่บ้านของเพิ่นน่ะ ผู้สาวบ่ค่อยมีแล้วเด้ครับนะ อ่าเพิ่นว่าได้เข้ามาทำงานอยู่เมืองไทย เกือบเบิดแล้วครับมีแต่เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นว่า บ่บ่ค่อยมีผู้สาว นอกจากที่เป็นอ่า เมียเขาหรือ อ่าผู้สาวที่กลับมาเฮ็ดนานะครับบางช่วงแล้วก็ มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟนะครับนะ ผมเลยคุยกับเพิ่นประมาณจักยี่สิบนาทีนะ เพิ่นไลน์มาเล่นนำคุย เรื่องนัวหัวม่วนนี่แหละครับนะ ผมก็ได้ถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ รายการเปิดใจในหมู่บ้านเพิ่นมีบ่ แต่ว่าในบ้านเพิ่นเพิ่นว่าบ่มีว่าซั่นครับนะเพราะว่าหนุ่มสาวเขามา น่าจะเข้ามาในเมืองไทยเบิดแล้วเพิ่นคิดว่านะครับนะ อ้ายเพิ่นก็คิดว่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็คิดว่าจุดประสงค์ในสิเว้าในคลิปนี้ก็คือว่า ถ้าหนุ่มไทยเฮาบางคนขอเฟซขอไลน์สาวลาวในรายการเปิดใจไว้ก็ ขอทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับนะ เพราะว่าบางเทื่อ เพิ่นมาเปลี่ยนซิมในเมืองไทยมันสิหาไลน์บ่พอได้ครับนะแต่ว่าเฟซนี่อาจจะเจอเพราะว่าต้องใช้เฟซเก่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้า ให้ให้คิดถึงข้อนี้ไว้นิดนึงครับนะเพราะว่ามันสิบ่ได้เสียเงินฟรีในการขอเฟซขอไลน์นะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านต่างๆก็ น่าจะเข้ามาในเมืองไทยก็คือ คนไทยเฮานี่นะครับนะแถวภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ บางหมู่บ้านก็มีแต่ผู้เฒ่าผู้โถนะครับนะ เพราะว่าได้เข้ามาเฮ็ดงานในต่างจังหวัดเรือในเมืองกรุงเบิดแล้วครับนะ หวนกลับไปเฮ็ดนาก็มีหน่อยส่วนมากก็มีแต่ผู้เฒ่ากับจ้างเฮ็ดแหละครับนะ ก็สิคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจเศรษฐกิจลาวนะครับช่วงนี้นะครับ สาวสิออกสิออกมาเปิดใจทุกทุกมื้อนี้ก็อายุน้อยลงนะครับนะ กับผมได้ยินก็ สาวคนหนึ่งเปิดใจว่าสิได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วนะครับนะ สอดคล้องกับ เพิ่นบอกผมเมื่อคืนนะครับนะผมเห็นคลิปสาวเปิดใจหลายๆคน เพิ่นบอกว่าสิเข้ามาในทำงานในเมืองไทยหลายหลายคนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นนะหนุ่มไทยสนใจก็ จีบจีบในเมืองไทยเฮานี่แหละครับนะ แน่นอนกลัวนะครับนะจีบในเมืองไทยเฮานี่แหละ บางคนก็ไลน์มาบอกผมเมื่อคืนนี่ว่า อ่า ไลน์ไปหาสาวแล้วเว้าบ่ทัน พอสีหาคำขอเงินแล้วว่าซั่นครับนะ ก็หลายคนอยู่เด้ครับเว้ากับผมแบบนี้นะครับนะ ไลน์มาบอกผมแต่ว่ามันก็ต่างกันในนี่กันนะครับ บางคนก็พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็ ขอเงินเขามาเฮ็ดบัตรนี่นะครับเขามาในเมืองไทยนี่แหละครับนะ หนุ่มไทยก็อาจจะส่งเงินไปเฮ็ดบัตรมาจีบกันในเมืองไทยก็ได้นะคันคิดว่าเพิ่นสิจีบเพิ่นสิล่มนำเจ้าคนเดียวนะครับนะแต่ว่าก็เสี่ยงนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยเฮาเจอปัญหาเจอปัญหานี่หลายหลายๆคนนะครับนะ เพิ่นบอกผมว่าคุยกันบ่ทันพอใดก็ขอเงินแล้วนะครับนะมีหลายคนเลยครับนะ บางคนหัวหน้าเพิ่นก็โอนให้เพิ่นเลือตนหาว่า ก็เพิ่นสาวก็บอกว่าพ่อแม่ป่วยเพิ่นก็โอนให้นะครับนะ มีคลิปมีไลน์ อ่าส่งมาให้ผมเบิ่งอยู่ครับแต่ว่ามันโชว์บ่ได้นะครับนะ มันโชว์มันโชว์ตรงนี้บ่ได้มันสิเสียน้องเขากับอ้ายเขานะครับนะแต่ว่าบางคนก็ จะคุยกับไผเพิ่นก็บอกว่าได้ สาวขอเงินอย่างเดียวนะครับนะ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหานี้ไปก็ ถ้าผู้ใดขอเงินก็ คุยอีกสักระยะหนึ่งก็ลองเบิ่งกับบ่ต้องโอนก็ได้ครับนะหรือโอนช่วยเหลือจักห้าร้อยจักพันก็ได้นะครับว่าจุดมุ่งหมายเขามาเปิดใจมาเปิดใจหาหยังเนาะครับนะ เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายที่เว้าเรื่องนี้ก็สำหรับไผที่จีบสาว ฝั่งโซปอตอนนี้ก็ น่าจะมาจีบอยู่ในไทยได้พุ่นล่ะครับนะ ถ้าจริงใจต่อกันขอเบอร์ขอไลน์แล้วก็ บ่น่าจะบล็อกกันนะครับนะถ้าเปลี่ยนซิมก็คงสิมาจีบกันในไทยง่ายขึ้นนะครับนะ เที่ยวไปหามาสู่กันได้นะครับนะ คันเจ้านายเพิ่นบ่ บ่หึงบ่หวงบ่แบบว่า เฮ็ดงานอยู่ก็ น่าจะจีบบ่ได้นอกจากเลิกงานนะครับนะ ไล่คุยกันจีบกันซอยเหลือกันไปทั้งฝั่งไทยไปแหละครับนะ เพราะว่าคนลาวมาเฮ็ดงานก็ต้องมีงานรองรับไว้แล้วก็มีหมู่มีพวกที่เฮ็ดงานนำกันในฝั่งลาวเลยครับนะเพราะว่าหลายคนทักทายมาหาผมให้หางานให้แต่ว่ามันก็หายากครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเมืองไทยตอนนี้ยอมรับว่าบ่ค่อยดีปานใดนะครับนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวลาวเฮาถ้ามาหางานในเมืองไทยก็ ถ้าบ่มีหมู่มีพวกหรือบ่มีงานรองรับก็ ก็สิมาลำบากครับนะเงินก็สิเบิด อ่าบ้านก็เช่าเขาก็ซื้อเผลอๆต่อบัตรอีกนะครับนะ อ่าเป็นห่วงหลายๆคนอยู่ครับที่ทักทายเข้ามาหางานทำในเมืองไทยนะครับนะ ส่วนหัวหน้าจำรัดเนี่ยได้เมียเพิ่นเฮ็ดงานดีเลยครับนะห่อแซนด์วิช ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดงานนำหัวหน้าจำรัด กับเมียเราก็ทักทายหาหัวหน้าจำรัดได้เลยครับนะเถื่อเพิ่นเอาลูกมือ เฮ็ดห่อขนมนะครับนะอาจจะรับอาจจะรับคนหลายๆคนอยู่ผมก็บ่ได้ถามเพิ่นนะครับนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับนะ จีบ สาวในรายการเปิดใจนี่ ต้องเบิ่งให้ดีวิเคราะห์ให้ดีนะครับนะ ว่าตัวน้องที่มาเปิดใจอยู่ในไทยหรืออยู่ในลาวนะครับนะเพราะว่าขอเบอร์โทรเบอร์ไลน์กับปุ๊บคุยกันจากอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ น้องเขาหายจากประเทศลาวมาโผล่อยู่เมืองไทยก็มีนะครับนะ นะจังชนบทที่ ผมจำลองภาพไม่เบิ่งนี่ครับยกตัวอย่างไม่เบิ่งนี่มันก็ คือเพิ่นเว้าคือมื้อคืนนี่นะครับนะ หนุ่มสาวชาวลาววัยแรงงานก็กลับเข้ามาไทยเบิดแล้วนะครับนะ พวกที่เปิดใจก็ หายากอยู่ครับนะหายากกับมีแต่หน้าเก่าๆนะครับกับอายุน้อยลง กับสาวบางคนที่ เข้าไปเที่ยวบุญบั้งไฟ หรือสิเข้าไปทำหน้าสักระยะหนึ่งนะครับนะออกมาเปิดใจ ส่วนรุ่นเก่าๆที่เปิดใจก็ปิดใจไปเบิดแล้วครับนะ มีหนุ่มไทยเลี้ยงดูคือผมบอกหลายๆคลิปย้อนหลังไปนะครับนะมีการส่งเงินส่ง รายได้ทุกเดือนนะท่านบ่ส่งก็ทะเลาะกันเปิดใจใหม่นะครับนะ มีสาวหลายๆคนหนุ่มไทยขาดขาดส่งเงินนะครับนะบ่ได้ส่งแล้ว เพราะว่าทะเลาะกัน จับได้มีจับได้ว่าสาวลาวมีแฟนนะครับนะ เพิ่นก็มีสายของเพิ่นคือกันนะครับหนุ่มไทยบางคนก็ฉลาด จ้าง คนใกล้เคียงนั่นแหละครับดูแลสาวให้ว่า ความเคลื่อนไหวของสาวแบบใดนะครับนะแต่ว่าสาวลาวทุกมื้อก็รู้ตัวแล้วว่าหนุ่มไทยบางคนก็ได้จ้างคนใกล้ชิดคนใกล้ เคียง เบิ่งสอดแนมเขาเขาก็บ่มีอิสระก็ได้เลิกลากันไปหลายคู่อยู่ครับนะ ก็ได้ทักทายเขามาหลายคู่อยู่ครับ บอกให้ผมฟังเนี่ยครับนะ ผมก็บางบางเรื่องผมก็เอาเอามาโชว์บ่ได้ครับนะเพราะว่าผมสิบ่เอ่ยชื่อย่อแล้วก็บ่ สิบ่โชว์ใบหน้าของสาวๆคนนั้นนะครับนะ มีแต่มันสิเกิดเรื่องดราม่าถ้าผู้ใดอยากรู้ผมสิส่งให้ทั้งเมลแล้วก็ ส่งปุ๊บลบปั๊บเลยนะครับนะคือจังผมส่งให้ อ่าหนุ่มไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับนะ เพราะว่าผมส่งปุ๊บ ส่งความลับส่งคลิปลับคลิปเสียงลับให้ปุ๊บผมบอกว่าอย่าก๊อปปี้ต่อเด้อ อ่ามันสิเสียหายทั้งสองฝ่ายเพิ่นก็ยังก๊อปปี้ส่งไปให้สาวคนนั้นเบิ่งอยู่ครับนะผมยกเลิกบ่ทัน ตอนแรกผมบอกว่าอ้าว ผมสิยกเลิกเด้อพอผมยกเลิกปุ๊บ เพิ่นบอกว่าส่งมาใหม่เนี่ยอ่านอ่านบ่ทันฟังบ่ทัน อ่าผมก็ฮู้อยู่ครับว่าเพิ่นสิก๊อปแต่ว่าผมก็ส่งไปปุ๊บ แต่ว่าผมยกเลิกบ่ทัน คลิปนั้นก็หลุดถึงผู้สาวนะครับนะ ผมก็เสียใจนำอยู่ครับว่าอ้ายเราบ่มีสัจจะนะครับนะ อ้ายบางคนของหนุ่มไทยเฮาเนี่ยบ่มีสัจจะ ที่บอกไว้กับผมนะครับว่า แต่ผมส่งคลิปเสียงคลิปหลุดของสาวคนนั้นหลอกเงินหนุ่มไทย หรือต้มตัวหนุ่มไทย อยากฟัง ผมก็ให้ฟังพอฟังแล้วเอาไปก๊อปปี้ส่งต่อเนี่ยผมก็เสียใจนำอยู่ครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปใด ที่มันมีปัญหาอีดีที่ผมก็อาจจะบ่ลงนะครับนะเวลาขอฟังผมก็ดีให้ฟังแค่ช่วงวิฟังบ่ทัน ฟังทันบ่ทันก็สร้างนะครับผมยกเลิกในการส่งนะครับนะ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในหนุ่มไทย อยู่ต่างประเทศ ต้มผมนะครับนะ หลอกผมไปส่งคลิปไป ก็ไปปล่อยสาวฟังก็เลิกกันล่ากันนะครับนะ เพราะว่าเพิ่นได้ส่งเงินให้สาว ได้กีบสาวมาเกือบ เกือบปีแล้วครับนะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าสาวคบซ้อนอ่าเพราะว่าผมฮู้ความจริงเพิ่นก็บ่อยากเชื่อผมมาคอมเมนต์ว่าผมเว้าเพ้อเจ้อนะครับนะ ผมเลยส่งคลิปไปเบิ่งก็ได้ส่งคลิปต่อไปหาสาวนะครับนะ ทำให้มันเสียหายทั้งหลายๆฝ่ายตัวเพิ่นนั่นล่ะเสียหายครับผมบ่ได้เสียหายดอกสาวก็บ่ได้เสียหายนะครับนะ ตัวเพิ่นล่ะเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องการส่งคลิปลับหรือหยังก็ ผมก็สิบ่อยากส่งปานใดนะครับนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับจีบสาวที่ อยู่ในแขวงเปิดใจหาหนุ่มนะก็เบิ่งนะครับนะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งสปปฝากผมมาว่าเฮฟวี่เอ้ยบอก พี่น้องทางฝั่งไทยเฮาแหน่บางคนบ่มีตัวตนเด้เขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพเบิดแล้ว เป็นหมู่บ้านร้างมีแต่วัยนักเรียนหนุ่มหนุ่มสาวบ่ค่อยมีนะครับนะก็ฟังไว้นะครับก็ฟังหูไว้หูไว้ก็มาเว้าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับนะ